สบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองเวนสายป่ามื้อนี้ พานนั่นเห็ดบดกับพานศูนย์ส่วนไปเยี่ยง งูสิง <laughs> สิได้อยู่ว่าละกาวอ่ะ
น้องไหว
ได้บ่ได้ก็ไปแล้วเนาะ
ได้บ่ได้ก็ไปแล้วใจหมักล้องมึงก่อน
โอ เจ้าเคยเยี่ยงอยู่ว่าปีนี้เทื่อเจ้าเยี่ยง
โอ้ยเงื่องอยู่ดำเถื่อได้อยู่เถื่อละโตสองโตหักบ่ได้ใหญ่
เออได้อยู่เนาะ โอ้พันศูนย์ก็คือว่าได้เลย
เออได้อยู่ดอก
แน่ฮะเสื้อมันเพิ่นสองคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ว่าสิไปลุ้นเบิ่ง
ไปเบิ่งน้ำเพิ่น
แต่เก่า
<laughs> งูสิงพี่น้องเคยกินงูสิงคอยนี่ลองทุกอย่าง <laughs> เพิ่นกินหยังก็กินน้ำเพิ่น
ไปลุ้นเบิ่ง
รุ่นเบิ่งว่าสิมานหรือบ่มานเนาะแรก อันนี้เฮามาอยู่ที่ว่ากำลังอันนั้นเนาะแท้แล้วมาแล้วว่ากาน้ำเจ้าได้พ่อแล้วบ่
เออพ่อแล้ว
ตกกาตกมุงได้
มีแต่สิเกียมดำมาแล้วว่าซั่นซะ
เนี่ย ไทยหุดได้ไทยหุดก็แล้วล่ะ
ไอ้หุดนี่ยังบ่หลายยัง
เออ เฮ้ยพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้องอยู่ทงหน้า บ้านพานเฮ็ดบดเพิ่น
หน้าพานเฮ็ดบด
หน้าพานเฮ็ดบดเพิ่นอยู่ลมมา โอ้เสียงเขียดจะหน้าห้องลายเลยเหรอ โอ้คู่พ้นมาได้คู่พ้นเนาะ เดี๋ยวพ้นตกห้ำมาจัก โอ้เป็นได้ละไทยขุดหน้าแล้วมาละ
โอ้ยัง
กล้าได้พอแล้วกะ
เออพอหมดแล้ว
ใครแล้วนั่นน่ะ
กา
บ้านนี้สิได้ไปที่บ้านนี้เนาะเข้าป่าเขาดงคือเก่าห้องแล้วเนาะ
เออไปนั่นแหละ เออวางไปแล้ววางเวียกวางงานไปแล้วไปหากินอาชีพเก่าเนาะ
โอ้
อาชีพไปป่าอาชีพเก่า
<laughs> ได้หมูตัวหนึ่งพอได้ไปเมื่อนั้นได้ไปกับพันเจยพันมีได้หมูตัวหนึ่งเมื่อนั้น
เฮงเฮงไผเฮงมัน
เฮง
มานไผมานมันเนาะ
วันนี้เฮาพักผ่อนก่อนเลยไปหาเลาะแถวนี่แหละใกล้ๆบ้านนี่แหละเนาะ บ้าน
อืม
พานเฮ็ดบด
อืม
มันหรือบ่มันบ่ยัก
นี่แหละเฮือนตะพานเฮ็ดบดแล้วนี่
<laughs>
หน้าก็แม่นแล้วนี่ นี่แหละนี่ กำลังเอาลงมา
ไปเลยบ่ ไปได้คำอยู่คนแล้วเนาะ
ครับอยู่พุ่นแล้ว
พอเฮาอาศัยเงี้ยงตอนค่ำเนาะ
ใช้อยู่ตอนค่ำแล้วตอนนี้ขึ้นมา
พอไป3คนพี่น้องเอ้ย3คน พานเห็ดบดแล้วก็พาน 0.00 โอ้มีแต่ พานศูนย์หันไทยคุณหน้าเกือบสิแล้วแล้วเนาะ กล้าหันเกือบพ่อแล้ว
ตั้งพ่อเลย
ตั้งพ่อแล้วเนาะ
เตรียมแต่สีดำเลย
แล้ว
เตรียมสีดำ
ถ้าโอ้ยเผื่อมันสิดำเป็นไตรทิศ <laughs> เป็นเดือนเนาะ
เออวางคุยแล้วก็เศร้าก็วันเดือนแล้วจะได้ดำเนี่ยนะ
เต็มดู
นี่จะมีจะผมมี
โอ้เจ้าว่าฝนสิตกห่ำจะนพยางก็บ่ได้เอาซ้ำ ฮะตกจะไปสนใช่แล้วฝนตกกันดิ
ตอนดึกเลยมันเคยทำ เป็นได้ทางไปทางมาง่ายอยู่บ่
ง่าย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 หมด
ได้อยู่แล้ว
ทางดีหมด
ยังดีหมด <laughs> ยังได้แต่ทางบ่ดี
หมดขนาดง่าย
ยากไปแค่เพื่อนกันแล้วมันมือนั่น
ใช่เพื่อนคนรั่วเลย
เพื่อนใหม่สักหน่อยเขาไม่ได้เขา
เสียงหน้าเขานอนหน้าประจำบ่แทนสไลด์แถวนี้คนจะเขานอนหน้าประจำนะเนาะ
นอนหน้าประจำเลยแรงบ่พ้น
โอ้
เลย
ไปทางไหนแหละ
ไปเลยตามทางกูแล้วตามทางเขา
ทางรถนี่
ใส่ทางใหญ่
ลงเมื่อพุ่น ของหน้าอันกระแตงกู
ทางคุณ
ธรรมดาไปขี่รถจักร
ถือว่าเฮาย่างมาแต่เที่ยงเงินพันให้บดก็ใกล้เติบ
ประมาณ2 หลัก
ประมาณ2 หลักยังฮอดห้วยนี่ยังห้วยยังบ่ไกลไปได้ห้วยเนาะอยู่วางนี้เนาะ
มีแล้วหัว
วางนี้บ่
หัวหินลาด
เออหินลาดเนาะ โอ้
เนี่ยก็ขึ้นฟ้า
ให้มันสิมันมืดก็บ่จังไป
มันมืด
มืดแล้วเนาะแต่คันถ้าเฮาไปเดี๋ยวนี้มันจะได้นอนมันจะได้นอนบ่
โอ้ยยังไปอยู่
เออมันยังหาบ่นอนนี่เนาะ
นี่แหละ
อ่ะน่ากินดูมาพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย พักผ่อนจังสิเที่ยงค่ำกว่านี้ยังค่อยๆย่างไปบัดนี้ 7:16
ยังบ่
ไปบ่ ดูได้
ไปเมื่อนะ
ไปเนาะมืดแล้วเนาะ
ไปเลย
7 โมงไปเลยเด้ 7:16
นอนมัน
รีบเพื่อเลาะ <laughs> ไปเดินทาง ไปลำลังเพิ่น เพิ่นสิพาลงห้วย โอ้แถวนี้น้ำต้นแกงเนาะ เป็นน้ำตาเด้อ ได้ตาก น้ำไหลละละขึ้นหินมา นี่ก็เอิ้นห้อยเรือห้อยขม เขาจะหาเยื่องแถวอุ้มไม้ไว้สิ มันจะอยู่ไว้สิงูสิง มันบ่อนใดมันบ่อนใดมันมี แต่นี่เขาก็เยื่องมาหลายหมองแต่ยังบ่เห็นหยัง สำสิหลอดผ่านศูนย์พาหลอด หลอดหลอด อื้อ อื้อ ผ่านเห็นบทเป็นได บ่เห็นหยังบ่ แล้ว บ่มีบ่แถวนี้เนาะ หกจักโตเลย คือเสียงเขียดเหาะจวัดกวัดน้องบ่ นี่น้องนั่นเนาะ
เออ
มีแต่อุ้มใหญ่ๆใหญ่ๆแทน เสียงขับพันสุดอึกทึก นี่ เป็นได เป็นไดเป็นได บ่เห็นว่ะเมื่ออุ้มก็ไม่ตะกกก็คล้องลายแทนเนาะ พันศูนย์เห็นแล้วทั้งนั้น ไปได้ศูนย์
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะ
ยิงเลยเนาะ
ใหญ่ป่ะ
โอ้ยเจอไม่เจอ
เอาเลย เอาเดี๋ยวบริการเข้าใกล้เลย
ตาบ่
น้อยบ่กล้าเลย
เลยได้ฉัน
เอาเลย
รอดรอด
ง่ายเติบเรียบร้อย ง่ายเติบง่ายเติบ
มาเลย
เออ
นั่น
มาเลยได้
เออกู
อืม
เออ
เฮ้ย
ได้เลย มันศูนย์บ่ได้เลย บ่ใหญ่ไปได้เนาะ
เด้อ
ใหญ่ไปได้
เอา หางกุดหางกุดยังสิมานอยู่ดอกนี่
ยังสิมันอยู่อ่ะ
เออหางกุดนี่
เออยังสิมัน
เออยังสิมานอยู่
โอ้ยกำลังให้มันเนาะ
โอ้ โอ้ยไปจนเมื่อยว่าใกล้ๆฮะก็เห็น
เออ
เอา
อยู่ในนี่มันอยู่นะมันจะอุ่มมันก็ห้องเนาะ
นี่นะนี่อุ่มนี่นี่ นี่ นี่ อุ่มตัวนี้
โอ้ ยังจะลอยมันกันเคาะ
อ้ากู นี่หมูมันบ่จักแทน
ว่าแล้ว
นะ
ถือว่าเฮากะมานตัวหนึ่งพันศูนย์ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย งูสิง บ่ใหญ่ปานใด ธรรมดาเนาะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปอยู่ไสเดตัวใหญ่เนาะ
นี่
บ่มีตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็มันนอน
เออ โอ้
จัก นั่นแหละจ่ายหวยผู้แหละตัวใหญ่
ไปต่อได้ปะ
ไป ไปต่อ
ไป สิไปหอดไสเลยนี่
โอ้ยขึ้นได้พุ่นแล้วแล้วเสือพออีกพุ่น
เนาะไป
ไปพุ่นได้พุ่นได้พุ่นได้
หวยไปหวยลบพี่บ่
เออ เออนี่ก็แคมหวยเนาะเขาอยู่ในหันก็แคมหวยกันอยู่หันก็ดิ มันศูนย์มันตัวหนึ่งแต่ตัวน้อยเออ สิพาไปขึ้นไปเทิงๆมันจะบัน หกลีลอ โอ้เสียงเขียดเขียดตะปาดเนี่ยนะอวดหยัดอวดหยัดหยัดเนาะ ไปอีกตัวศูนย์ อีกตัวเลย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
ได้อีกละ
ได้อีกแล้วเป็นสองตัวนี่
เป็นช้อง
เลยมันเนาะ ดิโอ
บ่ใหญ่ไปได้ตั้วนี้
เป็นก็ใหญ่ก็ได้ แล้วเขาพันกันเลยเนาะ
พ่อปันกัน
เขาพันกัน โอ้ตัวใหญ่ไปอยู่ใส่มันเนาะ
เอามาตัวนั้น
ว่าตัวใหญ่อยู่ใส่มันเนาะ
เอามาดังไพ่
โอ้สิ โอ้สิอยากกินข้าวแล้ว เสร็จกินข้าวบ่บัดนี้ โอ้เมื่อยย่างเลย
เอาคำหนึ่งแล้ว
<laughs> เมื่อยบ่ได้กินยากบ่ได้กินบนหันเลยเนาะ
โอ้
เอ้ยพอสิไปหาพลานหินดีๆก็ว่า เอาอยู่นี่เลย
นี่เลย
ต้นนาไปก็บ่มีพลานดี มีแต่ผาป่าโน่3 4 5 หลักบ่ทันย่างก็จะดิ
โอ้
โอ้ยบ่ไหวแล้ว
ไกลเด้อตัวนี้ไปเนาะ
โอ้ผาป่า
เลาะลำห้วยไปนี่บ่สุดจักเทื่อนบ่
อันนี้เป็น
ห้วยนี่ฮอดไสฮอดภูหั่นบ่
หอดผู้กึก
ปอโธ่
หน้าบักนิดพุ่นแล้วหน้าพอดีแล้ว
โอ้
ไหวนี่ไร
นี่ยางมันคือเขาแจ้งกับบ่สุด
โอ้อยากจะเป็นลูกก็
<laughs> เสร็จกินข้าวกินข้าวแห้งเลย
เออ
หากินเฮ็ดกิน เฮ็ดได้เลยกิน
เอาไหวปี้มึงให้จำเลยนะ
เฮ็ดจำ
ยุบ
กิน เอา
ยุบยุบ
ยุบ
เดี๋ยวตาพานเพิ่นว่าโอ้ได้ฮอดซองโตใครได้เนาะ
เออหน้า
สองโต
บ่มีตัวใหญ่เนาะ
มีตัวใหญ่มีตัวหน่อย
ดีพอดี
เขาเอาหมดแล้วบ่จักตัวใหญ่
พอดี
ยักษ์จัง
สงสัยอยู่ คนยังดูนะแถม
เนาะไผก็เยื่องคือว่าแล้วมันก็บ่ได้ไกลบ่ได้ไกลบ้านเนาะ ไผก็อาศัยกินน้ำห้วยน้ำหอง
แน่แน่ อาชี
นี่แหละพี่น้องในการหาอยู่หากินเนาะบาดใดคือมัน
มันได้คือมันเนาะ
ได้เท่าใดก็กินเท่านั้น เป็นภาษาชาวบ้านเฮา
มากินข้าวปลา
การหาอยู่หากิน
อันนี้แล้วมากินข้าวปลาได้ไหม เป็นจังไผ่
ย่างไปไปแต่โอ้เฮ็ด
บ่นั่นบ่มีแต่หัวเขาแถวนี้เนาะป้าไปยากนี่เนาะหัวแถวแคมห้วยนี่
มีแต่หัวแล้วจะไปบ่ได้ไปพุ่นนี่ก็เต็กมีแต่หัวเลย
ของคือว่าในแต่หน้าเขามาแถวนี้เนาะ
เขาเฮ็ดให้นี่
เฮ็ดให้
มัน
ใช่เลยยางนะ
ปลูกมันแถวให้แถวหน้าเขา
ใช่ยัง
มันสิดังง่ายเยอะละศูนย์
ว่า
ดังผลดังยำผลนี่เวียกหลอดอะไรอย่างดังไฟยำผล สุดยากกันแล้ว ฟังบ่
นั่นอะตอง
เข้าสวนได้เข้าสวนยังพอได้ไปเถื่อได้ข่อยเข้าสวนเข้าบ้านนาพือเข้าสวน ดันกับปล้องเขา ถึงกับด้านเตา
รุ่นนะ
ด้านเตาด้านฐานมันเข้าไปพอ โอ้ไกลดีจะบอกว่า
ไกลเลย
ไกลไหน
ก็จะติด
เสียงรถอยู่บ้านเฮาพุ่นแหละนั่นเนาะ
ได้ยินแล้วว่าไกลๆไกลไปได้บ่พอ4 หลัก 5 หลัก
ก็ชูดมันเด้อไฟกับบ้าน ติดเองมันเอาบ้าน
ติดดอกเนาะ
ทมเลยเด้ เดี๋ยวมันทม
สี่มือพัดศูนย์สองโตเลย อันหนักบ่ใหญ่เนาะ มีตัวใหญ่ อาหารโปรดพันศูนย์เลยเนาะ
โอ้
สุดยอดบ่
โอ้
อ๋อ
กินกับเขาแล้วอยู่ดอกผู้มัก
กินกับเขาแล้วแล้วผู้มัก
ผู้มักก็ว่าบ่ได้ปานใดแหละ
ศูนย์เฮ็ดเป็นน่ะเป็นจังศูนย์
ฮะ
ดังไฟกองหาแล้วก็มุกจนมันสุกเลยจีกิน
เฮ็ดได้กินแซ่บกว่าหมู่งูน
บ่ได้มก โอ้ ปี้เฮ็ดจำเลย
ปิ้งเฮ็ดจ้ำ หาผักหลายๆบ่
หาผักหลายๆ
ผักกะมีนี่นะ
ผักก็มี
ถือมาแหละ
ได้ผักตัวหมูสูนที่ไก่สูน
ใช่
อันนี้ก็เงาใหม่ เงาใหม่ก็แม่นแล้วแหละ บ่ยากผักฟันสูน
เอาเลยแหละ
เอาเลยบ่ เอา ก็แนวมาป่ามันเนาะ
โลกมาถิ่มของไผ่ก็ถือว่า
ก็จะไผ่ติดดิ
บริยากได้ไผ่ติดได้นี่
บ่ยากดอกถ้ามันติด
เรื่องไผ่บริยากได้
เรื่องไผ่ยามนี่อยากลำบากหน่อยนึง
ผมเขาเลิกที่มีติด
ไปหันไปนี่พ่อถือยางไปนำเนาะ ลำบากนะยาม
นี่จะได้ไว้โดดปีนหนึ่งไปไม่ใช่
ต่อพอดี 11 โมง 1 นาที
ข่อยมาผู้เดียวข่อยบ่
ถือว่าเฮาออกไปแต่หัน7 โมงปลายเนาะ7 โมงกว่าก็ปลาหามานี่ตกอยู่
เจ้าละพันบน มองข่อยไปผู้เดียวข่อยฮะ
7 8 9พอดี2 ชั่วโมง4 2 ชั่วโมงเดี๋ยวเฮามานี่
กะเพราหันเลยบ่อน
โอ้วางทางเฮามานี่มีเบิ่นเขาเผาคนบ่
เผาคนเผาเนี่ยคู่
เผายาคู่
แม่น
โอ้ <laughs> บ่ได้รู้จักนะคนบ่จักไปทุกทีเนาะศูนย์เนาะ เลาะหมดแล้วแถวป่าแถวนั้นก็ทึกมาแล้ว
เอาแล้วแหละเดี๋ยวของไฟมันแหละ
บ่จะคักบ่ได้เนาะมันบ่แม่นคือพระลานหินนี่เนาะ
แม่ตะพานเป็นบทตัวนี้ฮะ จัดการพร้อมเผาพร้อมมันไหวโลด
พันศูนย์เพิ่นคั่วกิน
ผู้แล้วก็แล้วเลยโลด
โอ้เฮ็ดอันเผาแล้วก็ปิ้งอีกบ่
โอ้ยเผาแล้วก็ปิ
นี่เนาะ
ปิ้งแล้วเฮ็ดจีกจีกเฮ็ดจ้ำเฮ็ดก้อยเฮ็ดจ้ำเนาะเขาเอิ้นจ้ำแล้วกันกิน
จับเลย
จ้ะบ่แม่นก้อยก้อยหันผัก
ก้อยเป็นผักอีก ก้อยกับจ้ำนี่บ่คือกันบ่
เอาเผาแบบหมาของไผ่ได้ ได้หรอชุบแล้ว
ปิ้งมันสุกแล้วจังจีกเนาะ
โอ้จริงชุบแล้วจังจี
โอ้
โอ้
อาหารพันศูนย์เกิด
เล่งที่จำเลยว่านะ
ใครแล้วแลนเขาเมืองทางยางใครอยู่ใส่มีหง
โก้มพอไปนี้
โอ้พันศูนย์พัฒนาขนาดเด้อเดี๋ยวนี้เด้อมีดอกไผ่นี่เพิ่นอีก
โซล่า
โอ้ แบบสากอันนั้นเนาะสากอันไผ่ซี่ได้นี่ คักเลย เด้อ บะลงเซจักหน่อยคักแล้วนี่เนาะ
เจ้าแล้วที่เอาไปก่อน
จ้ะ
กินได้บ่คือนี่
โอ้ยบ่ว้าว มีใจมันตื่นบ่
เนาะใส่แต่พอจะกินข้าวเนาะ
ใส่พอจะกินข้าว
เออ
ไม่ไต่ไม่ขึ้น ใจไป
<laughs> นั่นแหละบ่พัฒนาแน่นี่ใครเลย
เกือบลืมนะไปจกเบิ่งเฮ็ดนี่เจอนะ
อืม
พอนอกออกเนาะ ฮะ
มันแสดงว่ามันบ่คัก
มันสุกละ
โอ้ย
โอ้จีกแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้จีก็
คักของพันสูตร
โอ้
เห็นหมดเนาะ
นี่
เฮ็ดอยู่แห่งโอ้คือครบมาอีกเครื่องเนาะ โอ้
ครบครบครบ
ยังไข่มาสุดน่ะ
ใครต้องการ
อะไร
นี่ดูไข่มัน
โอ้ไข่เนาะมีไข่เลยงูนี่
ไข่มัน
โอ้
เอ้ยไข่
ฮะ ลองก่อนได้สุนเลย <laughs> นี่ลองไข่อ่ะ
มัน
โอ้ไข่
ครับบ่
คักคักคัก โอ้ โอ้เฮ็ดจีกบ่จีกขันส้ม คักคือกันเนาะ โอ้หิวข้าวเมื่อยข้าวเมื่อยข้าววะ
โอ้ พยายามจะพออาหารนะ
มีแต่พันซุนเพิ่นได้พี่น้อง
โอ้พอแล้ว
แม่นเนาะยิงพื้นกลางคืนก็เลย
มันบ่สูงแน่ มันน้ำตามของมันสูงก็บ่ยังแม่นบ่ได้เลย
คือบ่จับเป็นเลยเหรอ
โอ้ยบ่หาง
บ่ไกล
น้อยว่าอย่างนั้นครบ
เดี๋ยวมันครบเนาะอยู่ครบยังมันจริงเนาะ
มัวมันบ่ครบมาคืออย่าง
อย่ามันสกตาเขาอ่ะ
มันจอตาเขา
เรียกคนมาพี่
คนมา เขาก็หาอยู่หากินกันเนาะ
คนบ่
สองคน เอิ้นนะไหม
เข้ามาสิ
มีคนมา นะการหาอยู่หากินเนาะหลายคนเขาก็มานี่มัน แคมบ้าน มันก็ไปใกล้กับบ้านอะไรแขกเห็นเนาะ
เด้อกินข้าวนำกันเด้อ
มากันเห็นเอาเลย ได้ยังเด่นบ่ได้ยังหรอ
บ่นะเขาก็ลงมา
บ่ได้ยังจักอย่างบ่ว่าดิ
บ่
บ่แล้ว
เขาก็มาแต่เที่ยงนี่นะ
พอกำลังลงมาเที่ยงนี่ มาเด็กลิสเนาะ9 โมงปลายเลย นี่ก็กินข้าวแล้วแล้วก็เมื่อแล้ว มาหากินโดยเฉพาะ
กินข้าวป่า
กินข้าวป่า พันศูนย์ส่วนมากินข้าวป่า
ก็เลยวันนี้ก็ฟังกินเห็ดปวก
อืม
โอ้ยมองเขาอันเด้มองเขาจับ
ได้ลายแต่บ่
บ่นะเหลือเขาเอา <laughs> เขาบ่เห็นมันหนอมลัง
ได้ลายบ่ได้บ่โลนึงเก่าโล2โล
โลเครื่องโลอะไรครับ
เนาะครบหมด
เฮาก็
แล้วแคมดาน
เนาะพันศูนย์
อยู่
เดี๋ยวเป็นนัวเฮาขอขัวเฮามา
อาทิตย์พร้อมบ่
ใช่เกลือ นะพอโตนได้มากันพอโตนมันก็มามักไปนำกัน
ใส่นาเราอยู่ใส่นา
อยู่เนาะ
อยู่นอกคนอีก
เท่านะบ่
โอ้เราเจ็บเราเจ็บแอว
เท่านั้นแล้วลงน้ำเก่งขนาดเท่านั้นเนาะพอต้น
เออเก่งเก่ง
เจ็บแอว
เราฮะ เก็บแมวอะไร
นี่ก็ไปนำกันแล้ว
กระดูกทับเส้นจมอยู่
ตกคู่ตกคู่
แต่ตกผู้ป่ะ โอ้
ตกผักคู่เราบ่ย่านเป็น
เป็นกระดูกทับเส้นเลยนะ
บาดนี้ห้วย มันถึงไปมันเจ็บ
แต่
ใช่ชาอุด
แสบเนาะ ตำล่าอาหารทานศูนย์ ทานศูนย์ 0.00
เห็ดมันแสบๆแล้วนะ
โอ้แล้ววานกาเนาะ
แล้วมาแล้ว
ไปได้แล้วบาทนี่เนาะ
เนื้อแต่หุบแล้ว
เขาปลาเขาดงได้แล้วบาทนี่
ไปได้อยู่ดอก
โอ้ มากินนั่นงูสิงน้ำพันศูนย์ เอามาระวังต้นซื้อต้นลึบเลยต้นคือปปีกเนาะ ต้นหลายต้นซื้อ เขาต้องกันได้เลย มาพบพี่น้องเพิ่นไปหาอยู่หากินคือกัน
เอาน้องไปหากินคือกันนะ
สองคนโอ้ไปสองคนหมอนั่นบ่ถือยังเนาะหมอนั่นเนาะ
เออ
เข้ามาเข้ามาเว้ยเข้ามา
เข้ามาเนี่ย
นี่กินจำงูนี่
กินแล้วก็มาได้กินอยู่
น้ำกินบ่เนี่ย
กินนี่ก็น้ำกิน
กินกิน
อ้าวให้เลยเข้ามา
เข้ามาเข้ามาเว้ยมาเข้ามา
ไหม
มานะ
โอ
กินนำกั้นต้องห่วงดอก
โอ้หน้าอยู่ใกล้ๆแล้วนาเนาะ
หน้าบ่เด้
ในผักหวยเด้อบ่โอ้จะพ่อจัง
เสียงรถไฟดังๆตา
ฮะลงมือ
เฮาก็จอดรถอยู่น้องพัก
บ่ได้ขอบบ่ได้บอกเพิ่นเนาะศูนย์เนาะ
นี่
มันบ่ได้หลายนะ
เดี๋ยวเอานำกันเลยนะ
มันประมาณหลาย
มันหลาย
มันใหญ่แค่นี้เนาะ
เออยังก็บ่ครบยังมันบ่ยังบ่ได้ยังจักอย่างกำลังมาบ่
บ่ กำลังมา
แต่ผ่านศูนย์หิวเขาแห้งอะไรได้
แต่คืนคือเขาแห้งก็จะควักกันแหวะมีเตียงคือ
อืม
โอ้พันศูนย์ไปบ่รอดแล้วเมื่อยแห้งแล้ว
เอากินเลยนี่เด้อเขาเด้อเว้ยกินเด้อ
เออ
เอาเลย
เอา
โอ้ผักนี่มันลุ่มได้
ครบการศูนย์มาครับ
ผักไปปลูกเองนั่นละเนาะ
เยอะครับตัวหมูมันคือมาเอาพันศูนย์
มาพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันมากินสวง
มาแล้วเว้ยมาเนาะ
กินข้าว
มา
เขาปลาแซ่บได้เขา
ตอนดึก
เดินกินข้
ปลานะ
ข้าวตอนดึก
าวป่าได้ไหนได้ จำงูสิงได้นี่จบเจือได้
โอ้
มันพอได้แก่พี่น้องเอ้ย
จำแล่นไว้
จำเล่นเนาะ
โอ้
อาหารยังก่อน สันเลิศ
อืม
มันก็
กินเด้อเนี่ย
โชคไผมันเนาะ
กินเด้อเขาเด้อ
เอาละเอาเลยนะ
เอาเด้อนะ
เอาโลด ให้กินโลด เหยื่อเอา
มาแม่
มาแล้วมาเลย
มานะ
มากินนำกันนะ
กินแล้ว
ลองดู
หาแล้วครับมันกำลังกันมันก็บ่ใกล้กันดอก
เท่าละ แล้ว
ลูกหมอ
เอากินหน่อยเถอะเว้ย
ตำรวจหมอยังก็
ใครก็
ลูกหมอคำพายบ่แม่นลูกหมอคำพายหมอยังก็ นี่นะเหือนมัน หมอคำผ้าบ่
เอาไอ้สุนเอาคักเหรอ พอกินข้าวอิ่มแล้วมา
โอ้ยอ๋อเนี่ยแบบมันคือสิบ่ไปง่ายดอกตะวัน กินคืออยากอะไร
ก็ได้
คนเฮานี่จะ
เออสูบจ้ะ คักคักคัก
โง่
อาหารชั้นเลิศ ของพันศูนย์สีมือพันศูนย์ล้วนๆเด้อมันกิน
ชีกัดครับ
พันศูนย์ 0.00
เขาปลา
เข้าป่า
ธรรมชาติ
มาจะเซ่เป็นไปส่วนมันหางยังสิง
มาแต่ใช่ก็
มาเซ่
มาแต่ใช่
กองมามือ มาพันศูนย์ ชวนไปยังสิงไปเอาไป
ก็เยี่ยแต่เทือบ่เห็นเด้ เนาะบ่เห็น
เฮาก็บ่เห็นกันเฮาก็เยี่ยงไปคนละทาง กับพันศูนย์คนละทางเนี่ยภาพนากัน
อยู่เทียง
แล้วหมูบ่กิน
เพิ่นสิเอาแนวแกะมา
คักเลยนะ
เอาแนวแกะมาพันศูนย์เพิ่นบ่มีหมูกินนำ เดี๋ยวไปถือ
เนาะ คักบ่คัก
ฮะ มันหมดเด้อ เตอร์พันศูนย์นี่ เกลี้ยงเนาะเกือบมันหมดเด้ มันอะไร
เฮ็ดพันทุนเฮ็ดเฮ็ด
นี่ กินสิเนี่ย
คุยได้หลายแก้ว
มันก็จะพันทุนผู้เดียวเอาหมด จักโตเลยปีนี้ได้
หลายเลย
หลายบ่
ตายเสิร์ฟเลย
โอ้
นับบ่กูแล้วเพิ่น
คุยดอก ประมาณ10แล้ว
โอ้ประมาณ10โต ใหญ่เลยเนาะ
ทำเนี่ย
พอกันเนี่ย ทำนี่ก็ได้กินแหละอ่อนๆดีเลย
ไม่นะตัวใหญ่ไม่ตัวทำเนี่ย
ปั้นนั้นยังไม่ไข่เต็มท้อง
อ่อนได้ขาไทยนะ เวลาอ่อนดอก
มีแห้งแล้วบัดนี้ย่างได้ที่บัดนี้
ย่างได้แล้ว
ว่าหมักโมขึ้นมาจากสี่หากระสอบไว้บ่มีตัวแก้วใหญ่ เมื่อย
การศูนย์ย่างบ่ได้มันหิวข้าว <laughs> ได้บ่ได้กินข้าว งาน ย่างได้แล้วบัดนี้เนาะ หมดงูสิงสองตัวยังสิย่างบ่ได้จักแน่เฮ็ดแล้วผูกคดไว้นี่เลย
ปะแล้วเมื่อปะ
ปะ โอ้ลอยเข้าลอยเข้ากินข้าวแห้ง
มาสู่เจ้าถิ่นบ่
ถิ่น
ชูเจ้าถิ่นแล้ว
ก็ได้เฮากะ ให้พันซุนกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็กลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยว่าไกลเติบได้แต่นี่หาพุ่นเนาะประมาณลักปลายฮอดบ่
บ่รัก3 ลักเหรอ
2 หรือ 3 ลักบ่
ไปพุ่นแล้ว
ประมาณ3 ลักเนาะ โอ้ ขาซื้อแล้วเมื่อนี้ <laughs> เพื่อสิฮอด
ไปย่างเถอะ
ย่างรับสิ รับไปข้างนอกไป
บ่
บ่เฮาย่างมัน
ใส่เพียงตะลุงก็รับใส่เพียงอันนี้
เออเยี่ยม
ใส่เพียงพอขมัน
เออ
ใส่
ใกล้เออ
โค้งน้ำคันหน้าเลยเนาะความจริงมันก็บ่ได้ไกลแต่มันโค้งเนาะโค้งคันหน้าเนาะ
ข่อยเมื่อคนย่าง ข่อยไปที่รถคนย่างรับ
คมคมคม
สำเร็จหมดเนาะ
หมด
เห็นว่าติแต่มันน้อยโพดเนาะ
น้อยโพด
<laughs> เห็นบ่
นี่เจ้าวางนี่อยู่
สิกลับเลยบ่บัดนี้ มีแหงยางไงเนาะกลับแล้ว <laughs> มีแหงยางแล้วกลับแล้วมันเนาะ
ทุกหนาม
เอาชมตัวก็ไปต่ออีกแล้วมั้ยเนาะ
แม่น
หาเลาะยิงบางแล้วการหาอยู่หากิน
เลยดอก เลยแต่พัดชูยางไปเลย
<laughs> ไป
โค้งบ่มี
ไป
อ๋อหัวโคมตัวนี้
ไปยัง
นี่หัวเจ้า
คืออันนี้ผมเนาะ
พันซุน
ยังกระทือแล้วเนาะ ไม่ขอให้ทือก็ได้ ผ่าหวยกับนั้นนะ ถ้ากว่าสิไปมันน้องให้ผ่าหวยโลด น้องต้องผ่าหวยเนี่ย
ถือว่าเฮาก็ย่างกลับ ย่างกลับเมื่อพุ่นแหละเมื่อบ้านพันเห็ดบดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางกระทาง
เมื่อน้องสะพัง
ไปย่าง
ย่างหุยหุย
เว้นหุงบ่ ฮะ
ไปอะไรเว้นหุง
ไปยากพี่น้องเอ้ย มีแต่ มัน <coughs> มีแต่น้ำ โอ้โหมันมีแต่หน้าเขาแถวนี้ แถวนี้มีแต่หน้าเขา แต่เพิ่นสิย่างฮอด บ้านพานเห็ดบดไกลเติบเลยระดับ3 หลัก ตัวคันหน้าเขาใหญ่เนาะ
หน่อยไป หักเนาะ หักอีกหน่อย
ยังบ่ไกลไปเลยดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าย่างไปเลย สิฮอดเนาะกลับเนาะ มาฮอดปลาตะ เสียงมาหาเซล เฮามีเวลาแล้วเฮาลงเซ่บัดนี้เนาะ ลงเซ่แล้วไปหากินปลาเนาะ
กินปลาอีก
เบ็ดเพียกไปนะ แต่ว่าเฮาก็ไปหากินก็พอได้กินอยู่เนาะก็บ่หลาย พันสุนหิวข้าวไปฮอดกินแล้วกินแล้วแล้วก็มา ไปครับ อ่ะโอกาสหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับพบกันอยู่ดงหมดแหละ อันนี้มานำพัดศูนย์เพิ่น